สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะนะ ลูกค้าทุกท่านนะครับ ผมช่างเสนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวมารีวิวผลงานให้ได้ชมกันนะครับ ตัวนี้ชุดนี้ก็จะเป็นผายิงหนูนะครับ นะครับผายิงหนู ก็มีอยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้า เก้าท่านนะครับยิงหนู เก้าแล้วก็ยิงปลาอันหนึ่ง นะครับ ชุดนี้ก็มีหลุดจองอยู่ เนี่ยครับหลุดจอง หลุดจองอันหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับหลุดจอง เป็นงานไม้กระพี้เขาควายนะครับตัวนี้ ลูกไม้ลูกก้านเต็นท์นะครับใส่ นี่ครับผม สวยๆเลยครับนี่ครับ ตัวนี้ว่างนะครับ งานไม้กระพี้เขาควายชิ้นเดียวเลยนะครับยาวๆเลยเมตรยี่นะครับ นะครับเมตรยี่สิบ เดี๋ยววัดให้ดูทีไม่ไม่ยี่สิบก็สิบเจ็ดนี่แหละครับ วัดนะก็จะประมาณ เมตรสิบเจ็ดหรือเปล่าไม่แน่ใจ เมตรสิบครับโทษทีครับ นี่ครับ เมตรเมตรสิบเซน ครับตรงนี้ ยิงหนูกองข้าวนะครับ ยิงหนูยิงหนูกองข้าวนะครับ นะครับยิงหนูกองข้าวได้ เอาไปสั่นต่อก็ได้อยู่นะ ว่าไม่ยาวเท่าไหร่ก็ถือประมาณนี้นี่ความสูง ครับอันนี้ ก็ถือผมถือนะถ้าถือไปยิงหนูกองข้าวสั่นต่อก็ได้อยู่มันเบาดีอยู่ นะครับสั่น นะครับมาก็ยิงได้เลย เพราะมันเบามือเดียวก็ได้นะครับหรือเราไป กองข้าวก็ได้นะครับกองข้าวก็ยิง นะครับ มันทับบ่านะ ทับบ่าแล้วมันแม่น นะครับระยะ สี่ห้า เมตรเนาะเรากองข้าวก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็นะครับสนใจก็ทักมาตัวนี้ สามพันสามพันสามนะครับสามพันสาม เนาะตัวนี้ สามพันสามร้อยนะครับ ถ้าโอนนะถ้าปลายทางก็มีเพิ่มนะครับสองร้อย นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ ผมลืมติดชื่อ ผมผมลืมติดชื่อครับตัวนี้ครับ พี่ประวุฒินะครับของพี่ประวุฒิ นะครับเนี่ย ของพี่ประวุฒินะครับเนี่ย เป็นกำคอล่องนิ้วไม้ประดู่ไม่รู้ว่ามันย้อน ย้อนแสงหรือเปล่าว่ามันย้อนแสงครับมืดๆเดี๋ยวหาหามุมใหม่ก่อน มันจะค่ำแล้วนะครับ เดี๋ยวดูดิ มันมืดมืดแป๊บนึงนะครับ นี่ เนาะน่าจะเห็นน่าจะได้อยู่มันมืดแล้วนะครับ เนี่ยของพี่ประวุฒิ กำคอล่องนิ้วไม้ประดู่นะครับนี่ ใส่ปีกเล็ก ใส่ปีกเล็ก นี่ครับ ไม้ประดู่แจ่มๆเลย นี่ นะครับ ปีก นะครับยึดน็อตสี่ตัวแบบนี้นะ เดี๋ยวให้ดูตัวนี้อีกทีนี่ครับถ้าไม่ย้อนแสง นะตัวนี้ นะสนใจก็ทักมานะครับผม แล้วก็ตัวนี้ของพี่ปุ๊กนะครับเป็นงานไม้สักนะครับตัวนี้ งานไม้สักโอ้โหโคตรเบาเลยครับ เบาแบบเบาที่สุดนะครับ ถ้าสำหรับเป็นผายิงหนูนะ ผายิงหนูผมแนะนำนะถ้าท่านไหนไม่ได้ ชอบเบาๆนะท่านไหนชอบเบาๆก็คือแนะนำเป็นไม้สักเลย นะครับถือได้ทั้งคืนนะครับถือได้ทั้งคืน นะครับ เบาวิวเลยครับถือได้ทั้งคืนนะครับ ลูกไม้ แล้วก็ตัวนี้เป็นของพี่ วินัยหรือเปล่าเพราะว่าเป็นเป็นที่โทรมานะที่ลูกค้าโทรมาที่ลงท้ายด้วยเบอร์โทรไอ้เก้าแปดหกห้านะ นะครับพี่วินัยหรือเปล่าผมมีชื่อที่อยู่จดไว้อยู่นะแต่ มันอยู่ในโทรศัพท์เนาะ นี่ครับงานไม้ประดู่นี่ครับ สวยๆเลย นะครับสวยๆเลยแจ่มๆเลยแบบนี้ นี่ครับเนาะ นี่ครับ แล้วก็ตัวนี้ของพี่เอ ของพี่เอนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวพี่มาเขามารับนะครับ ลูกเหล็กผมจะแถมเป็นแบบนี้ไปให้นะครับ ตัวนี้เขาพี่เขาใส่ปีกเล็กนะครับ ปีกค้างคาวเล็กนะครับผมตัวนี้ลูกเหล็ก ตัวนี้ของพี่ประดิษฐ์ นะครับเป็นงานไม้สักเหมือนกันพี่ประดิษฐ์ ตัวนี้พี่เขาเอายาวเมตรสิบนะครับเมตรสิบเซน เมตรสิบเซนก็คือกองข้าวสั่นตอกได้เลยในอันเดียว เบาถือได้ทั้งคืนนะเบาๆถือได้ทั้งคืน สวยแน่นอนพี่ งานท่อนเดียวเลย แล้วก็ตัวนี้เป็นงานประดู่ตัวนี้พี่วิษณุ นะครับเป็นงานประดู่กำคอ นะครับ กำคอประดู่ กงเลดนะครับกงเลดไกเลด แจ่มๆเลย นะครับ เอ็ดยี่ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นของพี่พงศกรตัวนี้เป็นผาสั่นตอก ตัวนี้เอาไว้สั่นตอกโดยเฉพาะ นะครับ เอาไว้สั่นตอกโดยเฉพาะเลยตัวนี้น่าจะอยู่ที่ เจ็ดสิบหรือเปล่าไม่แน่ใจวัด ตัวนี้เป็นลูกเหล็ก เจ็ดสิบนะครับ เจ็ดสิบเจ็ด นี่เอาไว้สั่นตอกโดยเฉพาะลูกเหล็กก็คือถือแบบนี้เลยนะครับสั่นมาก็ชึบ นะครับ นี่เลยนะครับ ชอบแบบไหนก็ทักมา ตัวนี้ของพี่ประวุฒิ เนาะพี่ประวุฒิตัวนี้ผมรีวิวแล้วหรือยัง รีวิวแล้วเนาะตัวนี้พี่ประวุฒิเนาะ แล้วก็มีสองกระบอกก็คือเป็นของพี่ วีรศักดิ์นะครับตัวนี้พี่เขาสั่งมาก็สองกระบอกเลย ก็ลำนี้ก็เป็นไม้พยุง ชิ้นเดียวเลยดูลาย ลายแบบสวยจัดนะครับ ของพี่ประวุฒินะครับเนี่ยดูฝั่งนี้นี่โหดเลย เห็นตัวจริงนี่โหสุดยอดครับเอางานโชว์ได้เลยนะครับ เอาไว้โชว์นะครับลายไม้สวยๆแล้วก็ตัวนี้เป็นยิงหนูนะครับลูกไม้ แล้วก็ตัวนี้เลยเป็นงานไม้มะลิด นะครับไม้มะลิดชิ้นเดียวเลยครับ ชิ้นเดียวทั้งลำเลยนะครับตัวนี้ เมตรสามสิบตัวนี้โหดจัดดูลาย นะครับลายนี้โห นะครับนี่ ยิงปลาชิ้นเดียวแบบนี้เลยเหมาะเลยมินิ แต่ของของ ท่านเขาน่าจะ พี่วีรศักดิ์เนาะพี่วีรศักดิ์น่าจะเอาไปไว้โชว์นะไว้โชว์น่าจะเอาไปไว้โชว์ในบ้านหรือเปล่า เนาะ นะครับตัวนี้ เป็นงานไม้ก็คือไม้ตัวท็อปทั้งนั้นเลยนะครับเป็นมะลิดแพง <coughs> ไม้มันแพงนะครับ <coughs> โทษทีครับ ไม้มะลิดนี่คือเป็นไม้ที่แพง นะครับ แพงกว่าพยุงเยอะนะครับ แพงมากยิ่งถ้าเป็นแบบไม้ท่อนเดียวแบบเนี้ย มันหายากนะครับหายากที่สุดเลยนะครับเป็นท่อนเดียวแบบนี้ โอ้สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือลืมบอกช่วงชักปีกจะเป็นปีกห้าสิบเซนนะครับปีกห้าสิบเซนเนาะแล้วก็ช่วงชักจะอยู่ที่ หกห้าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ว่าแต่มันยาวร้อยสามสิบ เออตัวนี้ช่วงชักจะอยู่ที่ห้าสิบแปดเซน นะครับ ชักห้าแปดนะครับชักห้าแปดว่าผมจะเอาไว้ปลายด้วย ปลายจะอยู่ประมาณยี่สิบ ห้านะปลายยี่สิบห้าชักห้าสิบแปด หัวท้ายร้อย ร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบห้านะครับตัวนี้ แม่นแน่นอนนะครับแม่นแน่นอน เดี๋ยวผมจะลอง มา test ให้ดูเดี๋ยว test โกของพี่เอก่อนพี่เอ ครับเป็นลูกเหล็ก มันต้อง ก็คือผมจะยิงอยู่ประมาณระยะ นี่เนาะ เราต้องให้กล้องอยู่ด้านหลังผมดีกว่า ผมจะยิงอยู่ประมาณ ห้าเมตรนะครับสี่ห้าเมตร นี่ครับขึ้นยางแล้วก็ เทป เดี๋ยวจะลองดูครับลอง แม่นจัดครับ เดี๋ยวให้พาไปดู นะครับก็คือผมยืนอยู่ตรงนี้ นะตรงนี้เนาะ นี่กระมังผมยืนนี่เดี๋ยวก้าวให้ดูนะก้าวก้าวแบบสุดๆสอง สาม สี่นะครับก็มันจะอยู่ประมาณสี่เมตรเกือบห้าเมตรประมาณนี้นะครับนี่ครับ ก็เข้าเป้านะครับถ้าเป็นหนูก็ได้กินนะครับเป็นหนูก็ได้กิน นะครับไม่เหลือ เนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะเอากล่องตั้งนี่ผมทีนี้ เดี๋ยวผมจะลองผาลูกไม้ให้ดูนะครับลูกไม้นี่ลูกเหล็ก แถมไปให้ ลูกดอกก็เพิ่งทำนะครับตัวตัวลูกตัวลูกเหล็กนี่สั่งมานะเพราะว่าไม่ไม่ค่อยมีเวลาทำเพราะว่า ทำงานยิงปลาด้วยลูกค้ายิงปลาก็อย่าเพิ่งน้อยใจนะครับอย่าเพิ่งน้อยใจเนาะ ก็เดี๋ยวทำให้นะครับทยอยทำให้เรื่อยๆนะครับ พอทำให้จริงๆเหมือนตัวนี้พอทำให้แล้วบอกลูกค้ายกเลิกก็โอ้ผมก็เสียใจเหมือนกันเนาะ ลูกค้าสั่งงานมาแล้วพอทำให้จริงๆเร่งให้พอเร่งให้ปุ๊บไม่เอา มันก็มีเพราะก็คือหนึ่งคือลูกค้ารอนานแล้ว ตอนลูกค้าจะเอาก็คือมันมีอยู่ เนาะ เงินที่พร้อมจะจ่ายให้ผมเนาะแต่พอ ทำเสร็จเหมือนมันรอเดือนสองเดือนสามเดือนแบบนี้พอเดือนที่จะเอาจริงๆมัน มันไม่ทันก็ก็คือเข้าใจลูกค้านะครับก็ ไม่เป็นไรนะครับลูกค้ายกเลิกไปแต่ว่าผมก็ไม่ได้คืนมัดจำให้ลูกค้าเนาะ ก็เข้าใจตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาลอง ตัวลูกไม้กันมีของพี่ปุ๊ก แล้วก็ตัวนี้พี่วันวิชัยหรือเปล่าเดี๋ยวลองให้สองกระบอกนี้เดี๋ยวผม จะเอา รถรถรถมาใส่เอาไปเก็บไว้ก่อนนะครับ ว่าเดี๋ยวจะแพ็คส่งให้ลูกค้า เนาะ ก็คือเรื่องเทสนี่มันมันแม่นแน่นอนครับบอกได้เลยมันแม่นแน่นอน นะครับ คือหนึ่งรางมันตรง นะรางมันตรงมันไม่คดไม่งอก็คือยิงยังไงมันก็โดนนะครับ ถ้ายิงไม่โดนมันจะขึ้นอยู่ที่เรายิงนะครับขึ้นอยู่ที่เราเล็งนะครับว่า เราเล็งแบบนี้มันไปแบบไหนเล็งแบบไหนไปแบบไหนนะครับก็คือมันจะขึ้นอยู่กับลูกค้าเลยนะครับ ขึ้นอยู่ที่ตัวเราเลยนะครับ ก็คือถ้าเป็นระบบกลไก ระบบกลไกของหน้าไม้แต่ละกระบอกผมทำคือมันเหมือนกันหมดเลยนะครับรางมันตรงลูกมันตรงก็คือยิงก็ตรงนะครับ นี่ผมทำที่ นะครับทำที่เก็บ ยางให้แบบนี้เวลาเอาใส่เอาออกก็ นะครับนี่แล้วก็ใส่ลูก ใส่ลูก นะครับแล้วก็เซฟก็ได้นะแล้วก็ขึ้นยาง เราเราจะรู้เลยแล้วก็คือยิงอยู่ประมาณ สามครั้งนะครับว่ามันกินสูงกินต่ำไป แบบไหนแบบไหนสามครั้งเราจะรู้เลย นะครับว่าเราเล็งแบบนี้มันไปแบบไหนมันตรงไหมมันอะไรไหมเนาะก็คือยิงประมาณสามทีลูกค้าจะรู้เลย นะครับ ไอ้ยางมันเท่ากัน นะครับแล้วก็ให้ให้หางตรงนี้มันอยู่กึ่งกลาง เดี๋ยวผมก็ได้เล็ง นะเดี๋ยวลองดูจุดเดิม นะครับจุดเดิม ก็ลองยิงดูว่ามันจะกินสูงกินต่ำหรือยังไงอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ผมจะเล็งกลางกลางกลางกล่องนะลองดูนะ ตัวนี้ ฮึบไปแล้ว นะครับมันจะขึ้นสูงไปนิดนึงนะครับแต่ก็โดนเนาะ ดอกแรกนะครับ เนาะ ผมเล็งตรงกลางก็เพราะว่าเวลาลั่นไกมันถีบแล้วด้วย นี่นี่ผมเล็งตรงนี้ เล็งตรงนี้ เราก็จะยิงประมาณไม่เกินสามครั้ง นะครับไม่เกินสามครั้งเรารู้เลยนะครับมัน มันไม่มีปัญหาอะไรก็คือมันมันตรงอยู่แล้วเนาะนี่ นะครับเราเล็งมาคือมันตรงอยู่แล้ว นะครับมันตรงอยู่แล้วแค่ว่ามันขึ้นสูงขึ้นต่ำ เนาะ เราก็ยิงประมาณสามทีนะครับสามทีแล้วก็รู้แล้วนะครับ เนาะ เรายิงประมาณสามทีแบบเนี้ยเราก็รู้แล้วนะครับ ว่าเราเล็งแบบนี้มันสูงเล็งแบบนี้มันต่ำแบบนี้ เนาะ นะครับ นะครับถ้ามันตรงก็คือมันไปตรงแน่นอน นะครับไม่เหลือ ยังไงก็ไม่เหลือนะครับโดนแน่นอนลูกค้าแต่ลูกค้าต้องฝึกยิงบ่อยๆ อ่าเดี๋ยวลองอีกทีหนึ่ง นะครับจุดเดิมตรงนี้ ทีนี้นัดที่สองคือไม่เหลือนะครับ เรารู้แล้วสมมติว่ามันกินสูงเราเล็งแบบนี้มันกินสูง นะครับเราก็ เผื่อลงมา นิดนึงนะครับ มันก็จะเข้าเป้าตรงที่จุดเราเรายิงเลย เล็งเวลาเล็งคือเล็งแบบเดิมเนี่ยผมเล็งเนี่ยกลางกล่องเห็นไหมผมเล็งตรงนี้ นะครับ ก็ไม่เหลือ นะครับ ผมจะเล็งไอ้โทษทีครับผมจะเล็งตรงนี้ นี่จุดตรงกลางที่ผมเล็งเนาะผมจะเล็งต่ำลงมานี่ เล็งต่ำลงมาเล็งต่ำลงมานี้นิดนึง นะครับ ปึ๊บ นะครับ ก็คืออย่างที่ผมบอกแหละไม่เกินสามทีนะครับ ไม่เหลือได้กินแน่นอนครับผม เนาะ ได้กินแน่นอน นะครับหนึ่งคือลูกถ้าลูกมันตรงอย่าลืมเช็คด้วยนะครับเวลาเรายิงยิงยิงดูด้วยนะครับว่าลูกมันตรงหรือเปล่า เนาะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ ผมก็ต้องจบคลิปไว้ก่อนนะครับวันนี้ของพี่ปุ๊กเนาะที่ลองตัวนี้สองที ตัวอื่นก็ตัวอื่นก็เหมือนกันทุกกระบอกเหมือนกันทุกกระบอกนะครับ เหมือนเหมือนกันทุกกระบอกแน่นอน เพราะว่าคนเดียวทำนะครับมันไม่ใช่หลายคนทำผมทำคนเดียวนะ ตัวอื่นก็คือ มันเล็งมันตรงทุกอย่างมันก็ตรงเหมือนกันหมดเลยนะครับลูกค้าก็ยิงประมาณสามทีก็เพราะว่า ไอ้ตัวกลไกเนี่ยผมลองหมดแล้วนะ นะครับตัวกลไกพวกนี้ใส่ลูกดอกยิงออกใส่ลูกดอกก็ยิงออกนะครับก็ลองหมดแล้ว นะครับ ก่อนที่จะประกอบให้ลูกค้านะครับ สำหรับตัวยิงปลาก็เหมือนกันนะครับยิงปลาก็เหมือนกัน นะครับแม่นแน่นอนแม่นแน่นอนครับ เนาะ นี่ครับสำหรับผลงานให้พี่ๆนะๆได้ดูใกล้ๆหน่อย เนี่ยครับงานไม้มะลิดดูครับไม้มะลิดโอ้ย มะลิดพิษมันหลายสมกับ สมราคานะครับสมราคาสมกับ ไม้มันแพงนะครับ มันก็สวยดูลายอีกฝั่งหนึ่ง เนี่ยครับเห็นไหม ดูดิ นี่มะลิดมะลิด นี่กำคอล่องนิ้ว นี่ เดี๋ยวผมไล่ถ่ายให้ลูกค้าดูอีกทีหนึ่งนะ รูปนะเดี๋ยวไล่ส่งให้อีกทีหนึ่งนะครับ ว่าวันนี้เดี๋ยวไปหาเอารถมาเก็บก่อนครับนี่ครับตัวงานไม้พยุงเห็นไหม แจ่มให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนี่ลายโคตรโหดนะ นะครับ นี่ นี่เนาะสำหรับใครสนใจตัวว่างก็ตัวนี้ สามพันสามร้อย นะครับ ทักมามันเป็นงานไม้กับพีเขาควายนะครับชิ้นเดียว นะครับตัวนี้ก็ตามเนื้อไม้ตามราคานะครับผม ก็ขอบคุณลูกค้าพี่ๆนะนะทุกๆท่านเนาะที่ชอบในผลงานก็ อย่าลืมนะฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับท่านไหนที่ยังไม่กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ สำหรับตัวงานยิงปลาก็ส่งตัวนี้ปุ๊บก็จะลุยยิงปลาอย่างเดียวเลยนะครับทีนี้ ลูกค้ายิงปลาก็อย่าเพิ่งน้อยใจผมนะ ผมก็ขึ้นงานท้ายให้แล้วก็บางส่วนก็มีบางส่วนแล้วนะครับก็ยังเหลือไม่เยอะ นะครับขึ้นงานส่วนบางส่วนให้ เดี๋ยวก็จะเร่งขึ้นงานให้นะครับตัวยิงปลา ภายในเดือนนี้แหละนะครับภายในเดือนนี้แหละ ได้ใช้แน่นอนได้ใช้แน่นอนครับใจเย็นล่าช้าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องได้คิดจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับ นะครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่อีกทีนึงคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ